เพื่อนๆอันนี้ที่เองแบบเกมรถนะ Hi everyone, please subscribe and follow me. Have fun with my video, enjoy. เนี่ยดิ จะมาเล่นอีเวนต์ใหม่ชื่อว่า Steady Hands นะครับ มาดูกัน Today I'm gonna play the new event Steady Hands Let's see แล้วก็มาเล่นอีเวนต์ใหม่ที่ชื่อว่า Steady Hands ด้วยนะครับ สนุกดีเนาะอดิชอบมากๆ ของมากที่สุดแต่ก็แพ้บ่อยมากๆ เล่นสองตายังไม่ได้ที่หนึ่งเลย ยังไม่ติดอันดับเลยสิบเลยซ้ำนะครับ มันมันต้องอัดพรุ่งนี้นะครับ มันมันถึงจะคนไม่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 ค่อยเยอะนะ เอา ยูหูสนุกจังเลยเล่นด่านนี้ บางคนได้เจ็ดร้อยผมเพิ่งได้ร้อยเอง อูกัลลาเฮเฮอีลิกาลากาลาไมลิกเอาตายเลย yes ผมได้ที่หนึ่ง คนที่ขอลดไว้ก็รอหน่อยนะครับ อันนี้ก็อาจจะสลับกับอีเวนต์ กับอีเวนต์ทั่วโลกแล้วก็ อีเวนต์ทีมบ้างนะครับ เฮ้ย จะตาย จะตาย ผมจะตายแล้วโนหนึ่งฮือฮือ โนหนึ่งเฮ้ย ตีลังกานะเมื่อกี้ตีลังกานะ อูสกัลลาเฮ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 ในที่สุดผมก็นำจุดที่ผม ตายรอบที่แล้วนะครับ เฮ้ย มัน มันสูงเกินไป ตุย ตุย เอ้ยเขาผ่านไปได้ไง เฮ้ย เก่งเกินละ ผู้พูดในนี้สิปกนาอะไรอ่ะ พี่จะครับ subscribe วิธีช่วยเลยสักก็จับเด็กสาวเลยซับครับ พอดีลืมนะครับ แต่ละคนอาจจะงงนะครับว่าจบคลิปไว ยังไม่จบนะครับ เป็นโจ๊กเฉยๆ อะไรเนี่ย ผมเล่นแป๊บเดียวนะ หมดเวลาแล้ว what อะไรกันครับเนี่ย <laughs> Subscribe มีช่วยเลยซับกันตามเด็กสามเลยซับครับ เล่นยากเนาะ ก็อย่างที่บอกนะมันเล่น มันเล่นยากมากเลยครับ แล้วก็คนในทีมก๊อกกี้ แอล ดี น่าจะยังไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ ก็มาเล่น quest ทีมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนแบบชอบคุณแบบชอบมันยากๆนะ แนะนำให้ให้เล่นวันนี้ซะ นั่นแหละครับ มันก็จะยากมากๆเลยนะ เพราะมันจะมีแต่คนเกรงเกรงทั้งนั้นเลยนะครับ มันจะมีแต่คนเก่งๆเนาะ เนี่ยผมเล่นเนี่ยยังไม่ติดอันดับสิบเลยเนี่ย คือเริ่มมาเราก็จะได้ที่หนึ่งหลอกให้เราดีใจนะครับสุดท้ายเราก็ได้ที่สุดท้ายเหมือนเดิม นะครับเกมหลอกลวง อี แอล เขาเอาไอ้นี่มาด้วย อูกันลาเฮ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 เอา ตุยไปหนึ่งลาย คนที่ขอลดไว้นะครับก็ใจเย็นด้วยนะครับ ก็ทยอยลงให้อยู่นะครับ ยู let's go ดีนะผมมีรถดูเน่บักกี้อยู่นะ มันก็เลยไปได้ Nice I know the fear I know the fear ว้าวตีลังกาเป็นไง เฮ้ยโอ้โห I know the trigger โอ้ยอะไรเดี๋ยวผมตายแล้ว เล่นแป๊บเดียวก็หมดเวลาบอกเลยผมได้เสียเพชรแน่ๆหนึ่งพันล้านเปอร์ เปอร์เซ็นต์ อือหือกลายเป็นโกโก้พา ผมเล่นแป๊บเดียวนะนี่ก็สองตาแล้วนะ เตรียมรับของขวัญ yes เดี๋ยวผมเตรียมเพชรไว้เยอะอยู่นะครับร้อยสามสิบสามเนาะ ตาหนึ่งใช้ยี่สิบเพชร หมายหมายถึงตาหนึ่งก็คือสี่บัตรนะ แล้วตอนนี้ผมก็ค้างไปแล้วเรียบร้อย ไอ พี อย่างอย่าง ทริกเกอร์ ตอนนี้ครับ ผมก็มีเพื่อนสนิทด้วยนะครับเพิ่มไม่ตายเลย เพิ่มมาอีกหนึ่งคนชั่วแพรวา ไม่ใช่เลย จำชื่อเขาไม่ได้นะครับแต่เป็นเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทแบบไม่รู้เชื่อคิดดูดิผมผมเรียกเขาว่า นายนายมาโดยตลอด โดยที่เขาเป็นผู้หญิงว้าวเขาเป็นผู้หญิงนะครับแต่ผมเรียกว่านายว้าว make sense กันสุดๆ โอ้ยอะไรเนี่ยทำไมผมตายจุดนี้บ่อยจัง มันเป็นจุดที่โคตรง่ายเลยท่านผู้ชม ผมตายบ่อยเกิน จุดนี้มีปลมป่ะเนี่ย คนตายเยอะเหลือเกิน โอ้โหอุ้ยว้า ทะเลมันคือชีวิตชีวิตทะเลมันมีหัวใจ ไปดำดูปะการังเฉียบ ไม่ได้ฟังเพลงนี้นานนะครับตอนนี้ลืมปะปุปะบริปะปะอาปุปิปะปิไปอาปุปะปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skin ใครอะโคตรเท่ อ๋อผมรู้แล้วว่า skin ใครนะครับ เท่มากๆเลยครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี บ้าอะไรนะ พอเมื่อกี้สโก skin เท่มากเลยครับผมชอบ น่าจะเป็น skin วันฮาโลวีนนะแต่ตอนนั้นมันไม่มีให้ให้ซื้อหรือว่า อะไรอ่ะ อะไรกันครับ อะไร What the heck มันจะดีเกินไปและไอ้รถคันนี้นะ มันดียังไงขอดูหน่อย ไม่ผ่าน ไม่ผ่านค่ะ โอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย ผมแพ้อีกละ แพ้อีกแล้วเหรอ แพ้อีกแล้วเหรอ What the heck เนี่ยผมค้างเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้เน็ตดีละ เออ กว่าจะเข้าได้เนาะ กูเจจะได้หลับอีกก็ไปเจกับนฟกน้ำปูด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 ู สมุไรอาโมตามูตามีตากูตามีกามีกไอมามาฟลาไมนะอีกันสเกมันฟอร์ อีกไปมอตามาตาเมตามาเก อูกัลลาเฮเฮเฮอีลิอัลลาอัลลา ตูดูดึงลีโดเลตอฟาเกเคลาไดนาซา พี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  ตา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 ฟา เนี่ยแป๊บเดียวก็ห้าสิบวิแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ บอกแล้วเกมมันโกง คนที่เขาชื่อว่าแบดเอาเอาไอ้ที่มันแบบโดนพื้นแล้วก็เหล็กมันก็จะเหล็กทำงานนะครับผมก็งงเหมือนกันเอามาทำบลื้อนี่ฮัลโหล เอามาทำบลื้อนี่ ฮะเอามาทำบลื้อนี่ เอามาทำบลื้อนี่ฮัลโหล เพื่อประโยชน์และความสุข เฮ้ยรถกระบะมาแรงนะ ตืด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 ปั๊มปั๊มปั๊มตืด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  ตืดตืดโอ้ยจะร้องไห้เลย ผมเบื่อนะครับเวลาเวลามันหมดไวนะผมอยากให้มันแบบสองนาทีเหมือนเดิม ขนาดผมตายมันยกล้อโชว์เป็นไง อะไรคือ week หนึ่งผมไม่เข้าใจเนาะ มี week หนึ่ง week สอง week สาม week สี่ week ห้า week หก week เจ็ด week แปด week เก้าสามสิบ ไปล้อเขาเฉยเลย what เป็นไงครับผมนั้นเก่งมากๆเลยนะครับ ตีลังกาไปหนึ่งตลบเลย เป็นไงตีลังกาไปสองตลบนี่ขนาดครับเรา มองไม่ออกนะมองไงว่ามันคิดถึงยังไม่งูนะมอง เดินลงมาไอ้ตะบะดิโวยตายอยู่เลยเดี๋ยวไปเจอลงมาโอ้ไฟอายไปเนี่ยแต่ตอนสุดท้ายตอนที่ดูจบมันก็อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับเพราะผมกดแล้วมันไม่หายเนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่หายดิผมกดเลื่อนลงมาแล้วมันไม่มีนะครับ มันก็มันก็หาไม่เจอเนาะผมก็เลยต้องไปกดไอ้ตรงนั้นแทนนะครับ I don't find I ไม่ได้ I don't find แล้วจะมองกับกิจแจ้งกันไปในน้ามองกันไปเดินลงมาได้ไปหาน้ามองเดินลงมาไป I ไม่ได้ I don't find ไหล เอาทิ้งกันไปอย่างน้ามองเดินลงมาหน้าน้ามองเดินลงมาไอ้ไปโว้ตายอยู่เลยไปดูลงมาโอไฟ I ไม่ได้ I don't find น่าจะมอง subscribe ไปช่วยๆเลยสักกดตามเด็กสาวเลยซับครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ ช่วงนี้ผมยิ่งไม่มีคนดูอยู่นะครับ <laughs> อะไร ผมจะที่สิบเนี่ยผมที่ถ้าเกิดผมได้ที่สิบผมจะผมจะแหกปากเราเล่น ที่สิบมันมันไม่ได้แต้มเนาะมันได้แค่แปดแต้มนะครับแทนที่มันจะได้เก้าเนาะเกมมันประเสริฐไง I don't find I ไม่ได้ I don't I ไม่ได้ I don't find กันละเออเออมาเล่นอะไรกันครับทุกคน ขอบคุณครับ ออกเรือเรือก็มา พาที่อยากจะมาไปพาไปเมฆาผิวยู บลูบลูบลูมาโปยาอเมดโปยา ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊ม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 ซอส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  โอเคเจอกันไปน้ำมองกันไปเดินลงมาถึงจะเอ้า โอ้โห ผมคิดว่าเสียบัตรไปแล้วหนึ่งอัน เจอเรื่องหนึ่งน้องเราเราเราลองนอนได้ไม่นานนะ อาไปไอดอล ไอ้ก็คิดถึงจะเจอน้ำมอง ผมชอบ quest นี้มากเลยนะครับเป็น quest ผมอยากให้อีด่านนี้มันมาเยอะๆนะครับ Again, you I'm a chama banana I'm a dreamer but the lotu on the circuit อเมกุลา ลลลล ตาย Let's go แต่ลืมมาเล่น quest ทีมด้วยนะครับแล้วก็ quest ส่วนรวมเนาะ ก็คือชวนสองอย่าง จบ อูฟันยาจะไม่ยาวนะ โอ้ยอะไรเนี่ยตกน้ำตายอีกแล้ว Let's go Let's go อ๋อที่สามสิบเอ็ดให้ตายเถอะ Fish อีกแล้วเหรอ Fish เขาได้ที่หนึ่งบ่อยมาอ๋อโอเค Fish เขามีแต้มตั้งหนึ่งล้านเลย แคนเขา ฮะ แคท โอเคเพื่อนวันนี้ไปกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่องกอดีเบนะครับ กูดบอย subscribe แล้วก็ เข้ากลุ่มก๊อกกี้ แอล ดี ได้นะครับบ๊ายบาย นั่นแหละครับท่านผู้ชม งงเหมือนกันนะว่ารูปนั้นมันคือรูปใคร